การได้ดื่มน้ำเย็นๆหลังจากที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศร้อนของเมืองไทยเป็นสิ่งที่หลายคนทำแล้วมีความสุขนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาเตือนสักนิดนึงค่ะ ว่าการดื่มน้ำเย็นในบางช่วงเวลาก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วเราจะดื่มน้ำเย็นช่วงเวลาไหน ควรจะหลีกเลี่ยงช่วงเวลาไหน ลองมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันนะคะเมื่อต้องเผชิญกับอากาศร้อน การดื่มน้ำเย็นอย่างที่บอกไว้จะช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่น รู้สึกดี โดยที่เราไม่ได้คาดคิดเลยว่าบางช่วงเวลาการดื่มน้ำเย็นอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้สำหรับเวลาที่ควรจะดื่มน้ำเย็นก็ได้แก่หลังออกกำลังกาย หลังจากที่ร่างกายของเราสูญเสียเหงื่อและอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น การดื่มน้ำเย็นจะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายและเติมความสดชื่นได้ดี แต่ก็ไม่ควรจะดื่มรวดเดียวมากเกินไปค่ะ ควรใช้วิธีการจิบน้ำทีละน้อยทีละน้อยเพื่อลดความเสี่ยงต่อการช็อก อากาศร้อนจัดการดื่มน้ำเย็นในช่วงอากาศร้อนจะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกเย็นลงและป้องกันภาวะขาดน้ำ แต่ก็ควรจะดื่มพอดีนะคะ ไม่ควรจะดื่มน้ำเย็นจัดมากเกินไป เพราะอาจจะไปกระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัวทันทีค่ะ เมื่อร่างกายร้อนจัด เช่นหลังจากที่ทำกิจกรรมกลางแดด เพราะจะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็มีช่วงเวลาที่ไม่ควรจะดื่มน้ำเย็นเช่นเดียวกัน นั่นคือหลังจากที่ทานอาหารทันทีค่ะ การดื่มน้ำเย็นหลังจากมื้ออาหารจะส่งผลทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ช้าลง เนื่องจากความเย็นจะทำให้อาหารจับตัวกันและย่อยยาก อาจส่งผลทำให้ท้องอืดหรือจุกเสียดได้ ตอนเช้าหลังจากที่ตื่นนอน ในช่วงเช้าร่างกายของเรายังไม่ตื่นตัวเต็มที่ค่ะ การดื่มน้ำเย็นทันทีก็อาจส่งผลทำให้เส้นเลือดหดตัวอย่างรวดเร็ว เพิ่มความเสี่ยงต่อการปวดหัวและเวียนศีรษะ เราควรจะดื่มน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นแทนนะคะ เมื่อมีอาการเจ็บคอไอหรือภูมิแพ้ การดื่มน้ำเย็นก็จะไปกระตุ้นให้เยื่อบุในลำคอบวม ส่งผลทำให้อาการแย่ลง ขณะที่หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ดื่มน้ำที่เย็นจัด แล้วรู้สึกปวดหัวจี๊ดขึ้นมาแบบเฉียบพลัน อาการแบบนี้เนี่ยเรียกกันว่า brain freeze ค่ะ จะเกิดจากการที่ความเย็นจัดไปกระตุ้นเส้นประสาทและหลอดเลือดบริเวณเพดานปากและคอหอย ทำให้หลอดเลือดหดตัวและขยายตัวอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้สมองรับสัญญาณการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นความเจ็บปวดโดยเฉพาะเส้นประสาท ซึ่งเชื่อมต่อกับสมอง ส่งผลทำให้เกิดอาการปวดหัวชั่วขณะค่ะ ถ้าเกิดรู้สึกปวดหัวจากการดื่มน้ำที่เย็นจัดๆ แล้วก็ควรจะต้องหยุดดื่มชั่วคราว แล้วใช้วิธีค่อยๆจิบน้ำในอุณหภูมิห้องแทน หรือใช้วิธีวางลิ้นบนเพดานปากเพื่อให้ความร้อนจากลิ้นไปช่วยคลายความเย็นได้ค่ะ ถึงแม้ว่าการดื่มน้ำเย็นจะช่วยเพิ่มความสดชื่นนะคะ แต่การดื่มในปริมาณที่มากเกินไป หรือในเวลาที่ไม่เหมาะสม ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรค เช่นโรคกระเพาะ อาการจุกเสียดแน่นท้อง หรือภาวะหลอดเลือดหดตัวกระทันหัน ดังนั้นเราควรจะดื่มพอประมาณ และเลือกดื่มในเวลาที่เหมาะสมเพื่อสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะการดื่มน้ำเย็นจะมีทั้งข้อดีและข้อควรระวัง ถ้าหากเลือกเวลาดื่มให้เหมาะสม เช่นหลังออกกำลังกาย หรือในวันที่อากาศร้อนก็จะช่วยเพิ่มความสดชื่น และลดอุณหภูมิร่างกายได้ดี แต่ก็ควรต้องหลีกเลี่ยงการดื่มทันทีหลังอาหาร หรือตอนเช้าเพื่อป้องกันผลเสียต่อระบบย่อยอาหาร และหลอดเลือดในร่างกายด้วยนะคะ